Gut Microbiome หรือก็คือจุลินทรีย์จำนวนมากในระบบทางเดินอาหารของเราค่ะ ซึ่งมีมากมายหลายชนิด มีทั้งในกลุ่มที่ก่อให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ก่อให้เกิดโรค ถ้าหากอยู่ในภาวะสมดุล จุลินทรีย์ในลำไส้จะช่วยมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายประการค่ะ อย่างแรกเช่นในระบบย่อยอาหาร ช่วยในการดูดซึม ช่วยในการสร้างสารอาหารบางชนิด เช่นวิตามิน ช่วยในเรื่องภูมิคุ้มกัน และยังมีบทบาทในการควบคุมน้ำหนัก และก็เรื่องโรคอ้วนค่ะ ความอ้วนหรือว่าภาวะน้ำหนักเกินค่ะ เกิดจากการที่เราบริโภคแคลอรี่เข้ามามากเกิน มีการใช้พลังงานไปน้อยค่ะ และในปัจจุบันพบว่าความไม่สมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้มีบทบาทเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักเกินและภาวะโรคอ้วนค่ะ อย่างแรกก็คือจุลินทรีย์ในลำไส้ของคนที่มีโรคอ้วนพบว่าจะมีบางชนิดที่มีการเจริญมากผิดปกติ ซึ่งบางสายพันธุ์อย่างเช่นสายพันธุ์ที่ชื่อ Firmicutes ตัวนี้ค่ะก็คือจะทำให้ร่างกายเกิดการย่อยอาหารบางประเภทได้มากขึ้น แล้วก็ดูดซึมพลังงานเข้ามาสะสมได้มากขึ้นค่ะ จุลินทรีย์ในลำไส้ค่ะจะสร้างกรดไขมันสายสั้น ซึ่งมีความสำคัญก็คือจะสามารถส่งสัญญาณไปยังอวัยวะนอกเหนือจากลำไส้ได้สำหรับบทบาทที่ช่วยในการลดน้ำหนักค่ะ กรดไขมันสายสั้นนี้เองจะมีผลต่อการควบคุม พวกเรื่องกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนเกี่ยวกับความหิวความอิ่ม ช่วยในการเผาผลาญไม่ว่าจะเป็นเผาผลาญเรื่องแป้ง น้ำตาล ไขมันค่ะ นอกจากนี้ยังส่งสัญญาณไปยังเซลล์ตับ เซลล์กล้ามเนื้อ ให้มีการนำไขมันมาใช้เป็นพลังงานได้มากขึ้น มีผลต่อฮอร์โมนอินซูลินที่เกี่ยวกับการควบคุมน้ำตาล นอกจากนี้ยังลดการอักเสบเรื้อรังในร่างกายได้ค่ะตัวจุลินทรีย์ในลำไส้ค่ะ ถ้าหากว่าในกลุ่มก่อโรคที่มีมากขึ้น ซึ่งพบในคนที่มีภาวะโรคอ้วน อาจจะทำให้ความแข็งแรงของเยื่อบุลำไส้เสียไปค่ะ แล้วก็จะเกิดสิ่งแปลกปลอมหรือสารพิษเข้าไปสู่ในกระแสเลือด และอาจจะกระตุ้นให้มีการอักเสบอ่อนๆได้ จุลินทรีย์ในลำไส้บางชนิดค่ะ อาจจะมีผลกระตุ้นให้เกิดการหลั่งสารสื่อประสาท ที่อาจจะมีผลเกี่ยวกับการควบคุมพฤติกรรมการกินอาหารค่ะ อย่างเช่นเรื่องอารมณ์ หรือเรื่องความอยากอาหารเป็นต้นค่ะ ภาวะที่เสียสมดุลของจุลินทรีย์ในระบบทางเดินอาหาร หรือเรียกว่า Gut Dysbiosis ไม่ว่าจะเป็นการลดลงของจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดประโยชน์ การเพิ่มของจุลินทรีย์ที่ก่อโรค หรือความหลากหลายของจุลินทรีย์ที่เปลี่ยนไปค่ะ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องอย่างแรกคืออาหารที่เรากิน หากเราทานอาหารที่มีน้ำตาลสูง เค็มจัด ไขมันสูง อาหารเหล่านี้จะไปเพิ่มจำนวนของจุลินทรีย์ก่อโรคถ้าหากว่าเรารับประทานอาหารที่มีกากใย เส้นใยน้อยลงก็จะลดจำนวนของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ รวมถึงอาหารแปรรูปหรือว่าสารกันบูดต่างๆ อาจจะมีผลต่อความแข็งแรงของเยื่อบุลำไส้ค่ะ นอกจากนี้การใช้สารเคมีหรือว่ายาบางชนิด เช่นยาปฏิชีวนะ ยาลดกรดหรือยากลุ่มสเตียรอยด์เป็นเวลานาน ก็จะมีผลต่อสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ และพฤติกรรมการใช้ชีวิต การขาดการออกกำลังกาย การพักผ่อนไม่เพียงพอหรือความเครียด ก็จะมีผลต่อสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ค่ะ การตรวจจุลินทรีย์ในลำไส้เราทำการตรวจผ่านตัวอย่างเป็นอุจจาระค่ะ ซึ่งเราก็จะทำการส่งเข้าไปในห้องปฏิบัติการ และทำให้เราทราบถึงชนิดจำนวน ว่ามีจุลินทรีย์ทั้งในกลุ่มที่ก่อโรคและกลุ่มที่มีประโยชน์เป็นอย่างไร แล้วเราจะนำข้อมูลตรงนี้ค่ะมาช่วยในการให้คำแนะนำให้ควบคุมน้ำหนัก แล้วก็ลดความเสี่ยงโรคเรื้อรังต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ การตรวจ Gut Microbiome เราทำการตรวจผ่านตัวอย่างสิ่งส่งตรวจที่เป็นอุจจาระค่ะ ซึ่งตัวอย่างส่งตรวจไม่ยาก คนไข้สามารถทำเองได้ที่บ้าน แล้วนำเข้าสู่ห้องปฏิบัติการ โดยการตรวจทางพันธุกรรมด้วยเทคโนโลยีที่ชื่อว่า NGS หรือ Next Generation Sequencing ค่ะ ซึ่งการเตรียมตัวก่อนทำการตรวจไม่ยากค่ะ ไม่จำเป็นต้องงดน้ำงดอาหาร เพียงแต่ว่าหากท่านไหนมีการใช้ยาปฏิชีวนะ เราแนะนำให้งดยาปฏิชีวนะก่อนทำการเก็บสิ่งส่งตรวจอย่างน้อย 3 วันค่ะ การตรวจนี้เหมาะสมกับผู้ที่มีสัญญาณเตือนว่าอาจจะมีการเสียสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ อย่างแรกคือผู้ที่มีอาการเรื้อรังทางระบบทางเดินอาหารไม่ทราบสาเหตุ ท้องผูกท้องเสียท้องอืด ผู้ที่มีอาการเรื้อรังทางด้านภูมิคุ้มกัน หรือว่าการอักเสบไม่ทราบสาเหตุ เช่น เป็นหวัดไม่สบายบ่อยเป็นๆหายๆ มีผื่นเรื้อรังไม่ทราบสาเหตุ หรือว่ามีสิวอักเสบบ่อยๆ ผู้ที่มีเรื่องของลดน้ำหนักตัวยาก หรือว่ามีภาวะโรคอ้วน ผู้ที่มีปัญหาทางอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์วิตกกังวล ซึมเศร้า ความเครียด และรวมถึงผู้ที่มีประวัติการใช้ยาหรือสารเคมี เช่นยาลดกรดยาปฏิชีวนะต่างๆ เป็นเวลานานค่ะ การดูแลสมดุล Gut Microbiome เราเน้นที่การปรับสมดุลโดยรวมไม่ได้เพิ่มหรือลดจำนวนหรือเชื้อจุลินทรีย์ชนิดใดชนิดหนึ่ง ส่วนแนวทางการดูแลอย่างแรกคือเรื่องอาหารค่ะ แนะนำทานอาหารที่มีกากใยเส้นใยเพิ่มขึ้น เช่นผักผลไม้ที่ไม่ต้องหวานจัด แล้วก็ธัญพืชที่ไม่ขัดสี ส่วนอาหารตามธรรมชาติที่มีโปรไบโอติกก็จะมีพวกนมเปรี้ยวโยเกิร์ตหรืออาหารหมักดองบางชนิดเช่นเทมเป้กิมจิ รวมถึงลดการใช้หรือว่าการบริโภคอาหารแปรรูปที่มีสารกันบูดต่างๆ ลดการดื่มแอลกอฮอล์ลง นอกจากนี้ค่ะ การออกกำลังกาย การพักผ่อนที่เพียงพอยังจะช่วยลดความเครียดให้กับระบบทางเดินอาหารได้ อาจจะพิจารณาเสริมโปรไบโอติกค่ะ ตามผลตรวจที่เราตรวจได้ จุลินทรีย์ในลำไส้หรือ Gut Microbiome มีบทบาทสำคัญในการควบคุมน้ำหนักและโรคอ้วนผ่านหลายๆกลไก การปรับสมดุลไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหาร การบริโภคอาหารที่ดี การออกกำลังกาย การจัดการความเครียด รวมถึงอาจจะเสริมโปรไบโอติกอย่างเหมาะสม จะช่วยในการดูแลเรื่องน้ำหนักตัว แล้วก็โรคอ้วนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ